วัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาทอดปลาโกะบางเด้อค่ะเด้อ คุณยายอยากกินหลาย จ่มอยากกินมาหลายมื้อแล้ว ไปเดินคลองถมก็เลยไปซื้อมาเมื่อวานนี้ค่ะ โอ้ยหมดกะหลายพี่น้อง หมดเนาะ มาตัดถือกินหยังกะมาโลดละหมดก็ได้ ทำปลาขี้โกะบางค่ะ ให้คุณยายกิน กับข้าวเหนียวร้อนๆ ทำปลาขี้โกะบางค่ะเพื่อนๆ ไฟอ่อนๆนะคะ ไฟแรงไม่ได้มันจะไหม้ก่อน ปลาขี้โกะบาง ปลานักเลงเนาะเพื่อนๆ <laughs> ปลาขี้โกะ ปลาขี้โกะ ปลากิ้งโก ปลาขี้โก เป็นหยังคือเอิ้นปลานักเลงบ่เนาะ เฮาก็บ่รู้ก็เว้าตามเพิ่นเนาะค่ะเพื่อนๆ นี่คือปลานักเลง หรือว่าปลาขี้โกบาง บ่ต้องทอดหลายเด้อว่าซ่าน ก็ทอดส่ำนี้ล่ะ สามตัว เพิ่นว่าทอดหลายมันสิบ่กรอบว่าซั่น นี่ค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการความชอบไผมันเนาะ บางคนก็จะบ่กินเลยเด้ บางคนก็จะกินคืออีแม่ข้อยนี่ล่ะ เลามัก ยายสูก็มักคือกันจ้ะ กินกับข้าวเหนียวก็แล้วเด้อจ้ะ ยายสูก็ชอบนะคะเพื่อนๆ โอ้ย เพื่อนจะบ่เห็น เฮ็ดใกล้ๆกันเนาะ น่ะ กำลังเหลืองอุ้ยหุ้ยกันแล้วค่ะเพื่อนๆ กำลังเหลืองแล้วนะจ๊ะ กำลังเหลืองแล้วค่ะ กำลังเหลืองแล้วค่ะเนาะ กำลังใกล้จะพอกินแล้วล่ะ บ่มีแนวเฮ็ด บ่มีแนวลงเพื่อนๆ ก็ลงแบบนี้ล่ะค่ะเพื่อนๆ เพื่อนที่น่ารักทุกคนเด้อ ไปด้วยกัน ทำงานไปด้วยกัน แล้วก็จะสำเร็จไปด้วยกันนะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่ทำด้วยกัน เราก็จะไม่สำเร็จลุล่วงทุกคนค่ะ ถ้าเราทำไปด้วยกัน เราก็จะได้เงินทางอากาศของพี่มาร์คนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ย เริ่มฮ้อน เริ่มนี่แล้วพี่น้องเอ้ย พอดีแล้วเนาะ บัดนี้ สงสัยสิพอดีแล้วล่ะ อ่า ซ้ำนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ มิตรไมตรีที่แสนงาม ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม กดไลค์ กดหัวใจ หรือว่าส่งดาว ขอบคุณมากค่ะ